สวัสดีครับทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกทักษะ ในการพิมพ์สัมผัสนะครับแบบง่ายๆนะครับ วันนี้มาแนะนำอยู่ 2 เว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการฝึกทักษะในการพิมพ์ให้ตัวเอง มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผมทำยังไงนะครับไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับที่มีชื่อว่า Google Chrome นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็ล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ Typing Study นะครับ โอเคนะครับพอมาถึงหน้าเว็บนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมฮะ อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ค่อยออกนะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้นะตรงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับให้ทุกคนมาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนะ ให้เราเลือกเป็น ภาษาไทยนะครับตรงนี้นะครับ เลื่อนหาให้เจอนะครับคำว่าภาษาไทยนะฮะจากนั้นเมนูเราก็จะเปลี่ยน นะครับพอเปลี่ยนแล้วนะเราก็จะอ่านง่ายและเข้าใจใช่ไหมครับ นะก็จะมีการทดสอบความเร็วนะครับทดสอบการพิมพ์ แล้วก็มีเกมให้เราฝึกในการพิมพ์ด้วยนะครับลองไปเล่นดูนะครับทุกคนนะตรงนี้นะครับมันสนุกมากๆนะครับและจะทำให้ทุกคนเก่งและก็พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ นะโอเคนะครับผมจะพาทุกคนไปดูบทเรียนแรกก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะและก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะโอเคนะครับบทเรียนที่1นะครับ ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับ <coughs> เราก็ดูโฆษณาให้เขาก่อนนิดนึงนะฮะหรือว่าเรากดคลิกกากบาทตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับ นะ เราจะเริ่มต้นที่ภาษาไทยก่อนและกันนะครับ ภาษาไทยเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเหมือนเดิมนะด้านล่างนะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ฝึกเป็นภาษาไทยใช่ไหมฮะเราก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับหาแป้นพิมพ์เกษมณี แล้วก็ มาลุยกันนะครับ มา เริ่มจากง่ายก่อนนะครับนะบทเรียนแรกก็จะเริ่มจากง่ายไปยากนะครับแบบนี้นะครับ ผมฝึกแบบไหนนะครับอย่าลืมเปลี่ยนภาษานะครับที่เป็นพิมพ์คีย์บอร์ดด้วยนะครับ นะนี่คือวิธีการฝึกของผมนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเก่งมีความคล่องแคล่วว่องไวนะฮะในการพิมพ์สัมผัสตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถนำเอาไปฝึกได้นะตอนนี้ผมพูดด้วยพิมพ์ด้วยนะครับมันก็ <coughs> จะ ยังไงนิดนึงอาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไม่สัมผัสเท่าไหร่เนาะ นั่นเพราะว่าพิมพ์ด้วยพูดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยุดพิมพ์ดูนะครับ เอาหยุดพูดดูนะครับเดี๋ยวผม จะลองหยุดพูดดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะครับ ก็ค่อยๆฝึกไปทีละสเต็ปนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับนะอย่าเก่งก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าไปแข่งกับคนที่เขาเก่งนะเราแข่งกับตัวเองดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะเมื่อเราฝึกพิมพ์บทเรียนแรกนะครับ ก็จะบอกเวลาว่าเราทำแบบฝึกหัดไปกี่นาทีครับในคำที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็จะเป็น1นาที23วินาทีนะฮะความเร็วนะครับ ก็จะบอกตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะคำไหนที่พิมพ์ผิดบ่อยพิมพ์ถูกอะไรแบบนี้มันก็จะบอกหมดเลยนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะมาดูนะครับ เราไปเจาะคำพิเศษดีกว่านะที่มันเป็นคำเอายากขึ้นหน่อยนะโอเคนี่มันจะเป็นคำเห็นไหมฮะบทเรียนที่2ก็จะยากขึ้นแล้วก็ตามสเต็ปนะครับลองไปฝึกดูนะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ผมมาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ไปทดลองฝึกดูนะครับโอเคครับนี่คือวิธีการฝึกง่ายๆนะครับที่อยากจะมาแนะนำจริงๆนะผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะดูคลิปวิดีโอของผมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ นะสายตามองที่หน้าจอคอมนะครับมือก็สัมผัสที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับทุกคนนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจนกว่าเวลามันจะหมดนะครับ ยังตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับตอนครั้งแรกเริ่มฝึกใหม่ๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราไป ทดสอบนะฮะก่อนเข้าทำงานนะครับมันก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีสตินะครับในการฝึกแล้วก็ในการทำการทดสอบฝึกพิมพ์นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศนะฮะก็ควรที่จะฝึกไว้นะครับตั้งแต่อายุอย่างน้อยนะครับนี่คือผมมาทำการฝึกตั้งแต่อายุ เยอะแล้วนะครับแต่ว่าอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญนะก็ยังมีความพยายามที่จะฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ นะโอเคนะฮะหลังจากที่เราฝึกนะครับครบทุกบทเรียนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะถึงบทเรียนที่ 27 นะครับ เราก็เริ่มฝึกไปจนครบนะครับหลังจากที่เราจำตัวอักษรพยัญชนะหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆบนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดได้แล้วนะครับ เราก็ไปทดสอบตัวเองนะว่ามีการพัฒนาแค่ไหนนะครับในเว็บไซต์ต่อไปนี้นะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับมันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ โอเคนะครับถือว่าเป็นการทำ challenge ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการที่เราฝึกนะครับเรามีการพัฒนามากน้อยเพียงใดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับแล้วก็กดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า typing test นะฮะ typing test ไทยนะครับ เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ typing test ไทยนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ วัดนะครับเป็นการชี้วัดตัวเองว่ามีการพัฒนามากน้อยเพียงใดนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ลุยเลยแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับ คุณพร้อมหรือยังถ้าคุณพร้อมแล้วไปกันเลย แต่ผมยังไม่พร้อมนะครับผมขอตั้งสตินะหายใจลึกๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเริ่มพิมพ์เมื่อไหร่นะครับการ เวลาก็จะเริ่มเดินทันทีนะครับภายใน1นาทีนะครับได้แค่ไหนก็ เอาแค่นั้นนะครับ โอเค เดี๋ยว เอาใหม่นะครับต้องให้ cursor อยู่ตรงช่องตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคพร้อมแล้วลุย สายตาเรามองที่หน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือนะฮะหลังจากที่เราได้ฝึกพิมพ์นะครับ นี่คือ feedback นะครับที่เราได้นะครับ เราก็จะมีความชำนาญนะฮะตอนนี้นะที่หน้าเว็บไซต์โชว์เลยนะครับ 30 คำต่อนาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่า ชัยโยเด็กเย่นะครับผมทำสำเร็จนะครับผมฝึกได้นะครับ ผมทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าอายุจะมากนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ละความพยายามนะครับ เราก็ ฝึก ประสาทสัมผัสได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ